สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกาะกระแสหุ้นกับ เอ็น บี ที ค่ะ วันนี้วันพุธที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ภาพของการลงทุนในหุ้นไทยดีมากเลยค่ะ ที่เราเห็นกลุ่มพลังงานยังคงเป็นแรงผลักดัน ภาพรวมการลงทุนในช่วงเช้านะคะทำให้ในช่วงเช้าเนี่ยเราเห็นตลาดหุ้นไทยเกือบจะไปถึงระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดแล้วเชียว แต่พอดีเจอเรื่องของสถานการณ์รัสเซียยูเครนรวมไปถึงหุ้นในกลุ่มอื่นๆนะคะที่ก่อนหน้านี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นอย่างดีเนี่ยก็มีภาพของการชะลอตัวลงมาบ้างแล้ว เดี๋ยวเราไปสรุปภาพรวมที่เกิดขึ้นในช่วงเช้ากันเลยค่ะ ตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้านะคะไฮสุดในระดับที่สูงสุดของการลงทุน ภาพการซื้อขายตลอดช่วงเช้าเนี่ยไฮไปในระดับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า จุดก่อนที่จะลดช่วงบวกลงมา และปิดในช่วงเช้าลบไป หนึ่งจุดเก้าห้า จุดค่ะ เซ็ต ห้าสิบ ค่ะยังคงบวกอยู่นะคะ เพราะว่าหุ้นกลุ่มพลังงานถือว่ามี Market Cap ที่สูงอันดับหนึ่งของการลงทุนในบ้านเรา เพราะฉะนั้นถ้ากลุ่มพลังงานปรับตัวเพิ่มขึ้นตามราคาพลังงานโลกแบบนี้นะคะ เซ็ต ห้าสิบ ยังคงประคองแล้วก็ยังคงบวกได้ต่อ บวกมา สอง จุดค่ะ ปิดในช่วงเช้าเนี่ย หนึ่งพันยี่สิบสาม จุด แล้วก็เซ็ตร้อยนะคะ ปิดดัชนีในช่วงเช้าไป สองพันสามร้อยยี่สิบจุดเก้า ค่ะ ห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีปริมาณการซื้อขายสูงสุดในช่วงเช้าเราก็ต้องยกให้ปตท.สผ.นะคะสำหรับการลงทุนโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มน้ำมันที่ในตอนนี้ได้อานิสงส์จากราคาน้ำมันโลกค่ะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นราคาความเคลื่อนไหวล่าสุดของน้ำมันโลกนะคะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาทำให้ปตท.สผ.ซึ่งมีรายได้จากการขายน้ำมันเป็นคอหลักแล้วเนี่ยเขาก็เลยบวกมาตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากเดิมเนี่ยเราเห็นปตท.สผ.อยู่ย่ำอยู่บริเวณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปลายๆนะคะในช่วงที่รอความชัดเจนเรื่องของการเจรจารัสเซียยูเครนจะเป็นอย่างไรแต่พอเมื่อคืนนี้ค่ะทางกลาโหมเนี่ยของทางฝั่งรัสเซียก็บอกว่าจะเดินหน้าที่จะใช้ปฏิบัติการทางทหารต่อไปเพื่อบรรลุเป้าหมายก็ยิ่งทำให้ราคาน้ำมันโลกพุ่งทะยานเลยนะคะเช่นเดียวกับปตท.สผ.ค่ะที่ในช่วงเช้าเนี่ยปิดราคาไป หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท อันดับที่สองบ้านปูค่ะคือนอกเหนือจากสินค้าโภคภัณฑ์ราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะราคาถ่านหินก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันราคาถ่านหินที่อิงกับตลาดโลกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์ค่ะ และบ้านปูเนี่ยรายได้หลักของเขามาจากการขายถ่านหินเพราะฉะนั้นการที่นักลงทุนเห็นสินค้าอ้างอิงจากตลาดต่างประเทศปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบนี้แล้วมาสรุปกันในช่วงท้ายว่าแล้วบริษัทอะไรล่ะที่เขามีการขายถ่านหินก็คือบ้านปูค่ะนักลงทุนก็เลยไปมุ่งนะคะเวทแล้วก็ใส่เงินเข้าไปในการลงทุนหุ้นบ้านปูทำให้เมื่อเช้านี้บวกมาอีก ห้า จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดในราคา สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ อันดับที่สาม เค-Bank อันดับที่สี่ บี บี แอล ค่ะ สำหรับกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นภาพของการชะลอตัวลงมาปรับตัวร่วงลงมาอย่างหนักในเฉลี่ยนะวันละประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแบบนี้แต่อย่าลืมค่ะว่าเทรนด์ของดอกเบี้ยขาขึ้นยังคงเป็นคีย์สำคัญที่ทำให้นักลงทุนระยะกลางหรือหรือระยะยาวนะคะมีการรอจังหวะการย่อตัวแบบนี้แล้วก็พยายามจะทยอยใส่เงินเข้าไปในการลงทุนหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์แต่ด้วยสถานการณ์ของรัสเซียยูเครนในตอนนี้ค่ะทำให้ก็มีนักลงทุนบางส่วนนะคะที่ชอบเก็งกำไรในการเข้าไปลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานมากกว่าค่ะส่วนปตท.นะคะก็วันนี้บวกมาถึงเมื่อช่วงเช้าค่ะบวกมา สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ และกลับมายืนได้ที่ราคา สี่สิบ บาทค่ะ ดูกันที่ความเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทกันบ้างนะคะในตอนนี้ค่ะเราเห็นภาพของค่าเงินบาทในช่วงเช้าถือว่าปรับตัวอ่อนค่ามาค่ะโดยค่าเงินบาทในช่วงเช้าของบ้านเรานะคะโดยการรายงานเนี่ยก็มองว่าค่าเงินบาทเนี่ยปรับตัวอ่อนค่ามา สามสิบสองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐค่ะเป็นไปในทิศทางเดียวกับภูมิภาคและตลาดโลกเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่ามีแรงกดดันจากสถานการณ์ยูเครนที่ก็มีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ในตอนนี้สำหรับอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งในมุมของเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ที่ก็รับซื้อ สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบสี่ สตางค์ค่ะแล้วก็ขายออกที่ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์นะคะส่วนเงินปอนด์ค่ะ รับซื้อนะคะที่ สี่สิบสองบาท แปดสิบห้า สตางค์ค่ะแล้วก็ขายออกที่ สี่สิบห้าบาทสิบเจ็ด สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทในตอนนี้นะคะที่ถ้าเปิดตลาดมาในช่วงเช้าเนี่ยก็เป็นภาพของการอ่อนค่ามาค่ะ ทิศทางของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าแบบนี้นะคะมาดูกันที่ราคาทองคำต่างประเทศกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปรายงานราคาทองคำในประเทศนะคะราคาทองคำต่างประเทศค่ะเมื่อคืนนี้นะคะพอเจอเกี่ยวกับทางกลาโหมของรัสเซียเนี่ยที่บอกว่าจะเดินหน้าปฏิบัติการทางทหารก็กลายเป็นว่าการเจรจาในรอบนี้ดูเหมือนจะยังไม่เห็นทางออกนะคะก็เลยทำให้แรงซื้อของราคาทองคำกลับมาจากเดิมค่ะเคยตกไปในระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญต่อทริออนซ์นะคะในช่วงวันจันทร์แล้วก็ในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในตอนนี้กลับมายืนได้แล้วนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญต่อทริออนซ์แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมานี่บวกไปถึง ยี่สิบ เหรียญด้วยกันนะคะทำให้ในช่วงเช้าวันนี้ อันนี้เป็นกราฟของราคาทองคำโลกค่ะอันนี้ตั้งไว้นะคะเป็นราย สิบห้า นาทีราย สิบห้า นาทีนะคะที่บ่งบอกถึงแรงซื้อทองคำตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะที่จากระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปเลยทันทีนะคะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ตอนนี้ภาพล่าสุดนะคะในช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งที่ผ่านมาค่ะภาพของราคาทองคำโลกเนี่ยก็ยืนบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบ ต่อทรอยออนซ์แบบนี้นะคะแล้วก็มาตีกลับจากค่าเงินบาทในบ้านเราที่มีทิศทางของการอ่อนค่าอยู่ประมาณ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ก็เลยทำให้ราคาทองคำในประเทศค่ะในช่วงเช้านะคะปรับตัวบวกขึ้นมาสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำเดี๋ยวมาอัปเดตเกี่ยวกับราคาทองคำในประเทศกันเลยนะคะ ทองคำแท่งค่ะรับซื้อที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำนะคะแล้วก็ขายออกที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำทองรูปพรรณค่ะกลับมายืนเหนือ สามหมื่น บาทต่อบาททองคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นการประกาศครั้งที่ห้าแล้วค่ะในช่วงเช้าที่ผ่านมาเราเห็นการปรับการปรับเปลี่ยนของราคาทองคำเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปถึงห้าครั้งด้วยกันแล้วก็เน็ตแล้วเนี่ยบวกกันไปนะคะสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ ดูกันต่อที่ราคาน้ำมันกันค่ะราคาน้ำมันล่าสุดนะคะที่เราจะเห็นสถานการณ์ในตอนนี้คือปรับตัวบวกขึ้นมาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสรวมถึงน้ำมันดิบเบรนท์นะคะภาพของการลงทุนในราคาน้ำมันในตอนนี้ค่ะได้อานิสงส์จากเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของรัสเซียนะคะอย่างตอนนี้ crude oil ค่ะบวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดนะคะ หนึ่งร้อยแปดจุดหกสาม เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะแล้วก็ Brent oil เนี่ยบวกมา ห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะคะล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดสามสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบเจ็ดปีทีนี้ค่ะนักลงทุนก็ยังคงกังวลว่าการที่รัสเซียใช้ปฏิบัติการทางทหารบุกโจมตียูเครนก็จะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมัน และนอกจากนี้นักลงทุนยังมองว่าการที่สำนักงานพลังงานสากลหรือว่า ไอ อี เอ มีมติระบายน้ำมันออกจากคลังสำรองจำนวน หกสิบ ล้านบาร์เรลนั้นก็เป็นการตอกย้ำว่าอุปทานน้ำมันโลกมีไม่เพียงพอที่จะรับมือกับภาวะชะงักงันในขณะนี้ก็คือ supply ภาคการผลิตไม่เพียงพอในตอนนี้นะคะ ซึ่งก็เลยเป็นเหตุที่เราเห็นราคาน้ำมันค่ะกลับมาปิดพุ่งทะลุหนึ่งร้อยเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะอีกหนึ่งเรื่องต้องตามกันต่อก็คือว่า ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะเป็นการเปิดฉากการที่โจไบเดนค่ะ ประธานาธิบดีสหรัฐนะคะได้มีการแถลงต่อสภาคองเกรสก็มีการจับตากันอย่างมากเลยนะคะว่าในช่วงที่เราเห็นอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นแบบนี้เนี่ยในรอบสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีแบบนี้ทางโจไบเดนจะจัดการยังไงแล้วมาเจอเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งสหรัฐถือว่าเป็น key สำคัญนะคะเข้ามาเป็นปาร์ตี้ที่สามในภาพของสงครามเหล่านี้ยังไม่รวมของสหรัฐบวกกับชาติพันธมิตรนะคะที่มีการ ตอบโต้ใช้มาตรการคว่ำบาตรกับทางรัสเซียมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งในมุมของทางทหารในมุมของทางการเงินในมุมของทางการลงทุนด้วยนะคะทำให้ในตอนนี้เองเนี่ยเราเห็นภาพของสถานการณ์รัสเซียยูเครนนะคะมันกลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างทวีปแล้วก็ทั้งทั่วโลกเลยทีนี้ก็ต้องมาตามกันต่อค่ะเพราะว่าการประชุมของ คุณโจไบเดนเนี่ยที่แถลงต่อสภาคองเกรสมีอยู่สองวันด้วยกันนะคะก็ต้องมาคอยติดตามกันต่อว่ามี key สำคัญอะไรที่จะบ่งบอกถึงภาพเศรษฐกิจที่จะบ่งบอกถึงมาตรการของสงครามในรอบนี้กันด้วยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องติดตามกันในช่วงระหว่างสองวันนี้ด้วยค่ะ ตามกันต่อถึงสถานการณ์ของ Bitcoin ค่ะเมื่อวานนี้ Bitcoin ที่ปรับตัวยืนเหนือ สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะคะวันนี้ยังคงยืนได้ต่อค่ะสถานการณ์ในตอนนี้เท่ากับว่ามีแรงซื้อ มากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะในตัวของ Bitcoin ที่ใช้ ticker ในการเทรดก็คือ บี ที ซี นั่นเองค่ะอันนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนตารางนะคะกราฟเนี่ยเป็นรอบหนึ่งชั่วโมงค่ะเท่ากับว่าหนึ่งแท่งเนี่ยจะแทนความเคลื่อนไหวของราคา Bitcoin ในช่วงหนึ่งชั่วโมงนะคะ แท่งที่เราเห็นสีเขียวเต็มๆตั้งแต่ในช่วง สามหมื่นแปดพัน นะคะแล้วก็มีวอลลุ่มขึ้นมา อย่างหนาแน่นเนี่ยอันนี้ก็เกิดขึ้นกันมาตั้งแต่เมื่อช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็คาบเกี่ยวมาจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมทีนี้พอปรับตัวเพิ่มขึ้นจากระดับ สามหมื่นแปดพัน มายืนที่บริเวณ สี่หมื่น นะคะในตอนนี้ก็ถือว่ามีแรงซื้อเข้ามาแต่วอลลุ่มมันจะไม่ได้หนาแน่นค่ะนี่ก็เป็น กราฟที่แทนในความเคลื่อนไหวรอบหนึ่งชั่วโมงนะคะซึ่งหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยเริ่มที่จะตึงๆอยู่บริเวณ สี่หมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองค่ะ ตอนนี้มาดูเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีกันด้วยนะคะทางกลต.ก็ได้มีการปรับเกณฑ์การเก็บรักษาทรัพย์สินของลูกค้าในธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ โดยกลต.ได้ปรับปรุงหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการเก็บรักษาทรัพย์สินของลูกค้าในธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ทั้งการเก็บรักษาการถอนหรือโอนเงินของลูกค้าและการนำทรัพย์สินทั้งเงินและสินทรัพย์ดิจิทัลของลูกค้าไปจัดหาประโยชน์ให้แก่ลูกค้าเพื่อยกระดับการให้ความคุ้มครองแก่ผู้ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล สาระสำคัญก็มีทั้งเรื่องการถอนหรือโอนเงินในบัญชีที่เปิดไว้เพื่อประโยชน์ของลูกค้าให้เป็นไปตามหลักการกระจายอำนาจอนุมัติหลักการมอบอำนาจลงนามแบบรายบุคคลและหลักการตรวจสอบถ่วงดุลโดยการถอนหรือโอนเงินตั้งแต่สองล้านบาทแต่ไม่ถึงห้าสิบล้านบาทผู้ประกอบธุรกิจต้องจัดให้มีผู้อำนาจลงนามอนุมัติการทำรายการสองคนและตั้งแต่ห้าสิบล้านบาทขึ้นไปก็ต้องมีเพิ่มอีกหนึ่งคนที่เป็นอิสระทำหน้าที่ตรวจสอบรายการก่อนทำธุรกรรมให้กับลูกค้าด้วยรวมทั้งต้องเก็บเอกสารหลักฐานพร้อมให้กับกลต.เรียกตรวจสอบได้ เรื่องที่สองคือห้ามนำทรัพย์สินเงินและสินทรัพย์ดิจิทัลของลูกค้ารายหนึ่งไปใช้เพื่อประโยชน์ของลูกค้ารายอื่นและต้องมีการสอบทานทรัพย์สินลูกค้าเพื่อความถูกต้องและเป็นปัจจุบันทุกวันทำการ เรื่องที่สามคือการนำทรัพย์สินของลูกค้าไปจัดหาประโยชน์โดยห้ามนำเงินของลูกค้าไปหาดอกผลโดยวิธีการอื่นนอกจากฝากไว้ที่ธนาคารพาณิชย์แต่ก็สามารถตกลงกับลูกค้าเพื่อกำหนดอัตราดอกผลที่จ่ายให้แก่ลูกค้าได้โดยที่ไม่ต้องเกินอัตราที่ได้รับจริงจากธนาคารพาณิชย์ส่วนสินทรัพย์ดิจิทัลของลูกค้าก็ห้ามนำไปหาดอกผลรวมถึงการนำไปฝากและให้บุคคลอื่นยืมเว้นแต่นำไปลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล โดยมีผู้ใบอนุญาตที่เป็นผู้จัดการเงินทุนสินทรัพย์ดิจิทัล สำหรับการออกประกาศนี้นะคะได้ลงราชกิจจานุเบกษาและมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ เป็นต้นไปโดยได้มีการกำหนดบทเฉพาะกาลให้ผู้ประกอบธุรกิจมีระยะเวลาเตรียมการ สามถึงหก เดือนเพื่อปรับปรุงและพัฒนาระบบงานให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ ปิดท้ายในช่วงนี้นะคะกับสถานการณ์ของทางบริษัทสหรัฐค่ะที่พร้อมใจระงับธุรกิจในประเทศรัสเซียค่ะ ล่าสุดนะคะสำหรับบริษัทยักษ์ใหญ่หลายแห่งของสหรัฐค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Apple Google Ford และ Harley Davidson ได้ร่วมประณามและคัดค้านการที่รัสเซียใช้กำลังรุกรานยูเครนท่ามกลางแรงกดดันอย่างต่อเนื่องจากฝั่งนักลงทุนและผู้บริโภคที่ร่วมกันประณามความรุนแรงที่เกิดขึ้น โดยบริษัทหลายแห่งของสหรัฐนะคะก็ถือว่าได้ตอบโต้รัฐบาลรัสเซียที่ใช้กำลังรุกรานยูเครนอย่างต่อเนื่องหลังจากที่รัสเซียระดมยิงจรวดเข้าใส่เมืองคาคิฟซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของยูเครนขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียก็กล่าวว่าตอนนี้ยังคงจะใช้ปฏิบัติการพิเศษทางทหารต่อยูเครนจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายหลักในการปกป้องตนเองจากภัยคุกคามของชาติตะวันตก โดย Apple ค่ะก็คือบริษัท Apple Incorporated นะคะได้เปิดเผยเมื่อวานว่าได้หยุดขาย iPhone และผลิตภัณฑ์อื่นๆในรัสเซียแล้วพร้อมทั้งเปลี่ยนแปลงการใช้งานแอป Apple Map ในยูเครนเพื่อป้องกันพลเมืองยูเครนด้วย ด้านบริษัท Google ได้ระงับบริการไม่ให้สื่อของรัฐบาลรัสเซียเผยแพร่ข่าวได้ขณะที่ Ford และโรงงานร่วมผลิตในรัสเซียแจ้งต่อหุ้นส่วนที่เป็นผู้ผลิตในรัสเซียว่าจะระงับการดำเนินงานในรัสเซียนอกจากนี้ Harley Davidson ค่ะก็ยังระงับการส่งออกมอเตอร์ไซค์ไปยังรัสเซียด้วยซึ่ง มาตรการระงับการให้บริการของบริษัทชาติตะวันตกกระทบต่อเศรษฐกิจของรัสเซียอย่างรุนแรงก็เลยส่งผลให้ค่าเงินรูเบิลร่วงลงแตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดรูเบิลต่อดอลลาร์สหรัฐจากระดับเจ็ดสิบห้ารูเบิลต่อดอลลาร์ก่อนที่รัสเซียจะประกาศรับรองเอกราชแก่แคว้นโดเนสและลูฮันส์ซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคดอนบาสของยูเครนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาติดตามกันต่อภาพของตลาดหุ้นไทยดูเหมือนจะเป็นหุ้นกลุ่มพลังงานที่ยังนำตลาดอยู่ในตอนนี้ตอนบ่ายจะมองกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับนักธุรกิจในกลุ่มเอเปกสมาชิก สิบเก้า เขตเศรษฐกิจ ยกเว้นสหรัฐอเมริกาและแคนาดา จึงได้ร่วมกันออกบัตรเดินทางสำหรับนักธุรกิจเอเปกหรือ เอ บี ที ซี ใช้ควบคู่กับพาสปอร์ต เพื่อเดินทางเข้าดินแดนสมาชิกของเอเปกที่ร่วมโครงการในการติดต่อธุรกิจระยะสั้น โดยไม่ต้องขอวีซ่า ช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการขอวีซ่าและขั้นตอนการเข้าเมือง โดยบัตร เอ บี ที ซี จะมีอายุการใช้งาน ห้า ปี ซึ่งในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประเทศไทยได้อนุญาตให้ผู้ถือบัตร เอ บี ที ซี จากสมาชิกเอเปกจำนวนหลายแสนคนเดินทางเข้ามาติดต่อธุรกิจในไทยได้ เป็นอีกส่วนสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยไม่ให้หยุดชะงัก
เอเปกไม่ใช่เวทีเจรจาการค้า แต่เป็นเวทีสำหรับการปรึกษาหารือและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นทางเศรษฐกิจต่างๆ ที่ประเทศสมาชิกสนใจ เอเปกจึงมีการประชุมที่มีภาคเอกชนเข้ามาร่วมด้วย แต่เดิมเรียกว่า เอเปก Business Forum จัดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยมีผู้นำทางธุรกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเข้าร่วมกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คน เป็นเวทีสะท้อนความคิดเห็นและให้ข้อเสนอแนะของภาคเอกชนต่อเอเปกได้เป็นอย่างดี จนกลายเป็นรูปแบบสำคัญในการสื่อสารระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มธุรกิจในภูมิภาค และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จึงเปลี่ยนมาใช้ชื่อ เอเปก ซี อี โอ Summit อย่างเป็นทางการ ณ นครแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา และต่อมาได้พัฒนาขึ้นเป็นการประชุมสุดยอดผู้นำภาคเอกชนของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยจัดขึ้นก่อนการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกประจำปี
ภาพการลงทุนในช่วงบ่ายจะเป็นอย่างไรนะคะในช่วงนี้จะร่วมพูดคุยกับคุณวีรวัฒน์ วิโรจน์โภคาจากบริษัทหลักทรัพย์ฟินเซียไซรัสค่ะคุณวีรวัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตลาดหุ้นไทยดูเหมือนจะชน หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดแล้วก็ผ่านไปไม่ได้สักทีนะคะมีเพียงหุ้นกลุ่มพลังงานในตอนนี้ที่ถือว่าลีดตลาดแล้วก็นำตลาดอยู่ในตอนนี้มองยังไงบ้างคะ upside ในกลุ่มพลังงานบ้านเรายังมีอยู่หรือไม่หรือว่าใช้เรื่องเงื่อนไขแล้วก็เคสของยูเครนรัสเซียเป็นหลักในการพิจารณาการเข้าไปลงทุนหุ้นกลุ่มพลังงานในตอนนี้คะ
ถูกต้องเลยครับ คือตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันขึ้นแรงมาก ทีนี้เราต้องย้อนกลับไปดูที่มาที่ไปก่อนว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ราคาน้ำมันต้องปรับตัวขึ้นแรงขนาดนี้นะครับ หลักๆเนี่ยก็มาจากเรื่องของตัวสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียยูเครนนะที่ตลาดเนี่ยกังวลว่าจะกระทบกับ supply ของพลังงานทั่วโลกนะครับ จริงๆไม่ใช่แค่น้ำมันนะที่ปรับขึ้นจริงๆพลังงานอื่นอย่างเช่นถ่านหินเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นแรงเหมือนกัน ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ณปัจจุบันเนี่ยเรายังต้องติดตามสถานการณ์เรื่องของรัสเซียยูเครนว่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตามข่าวก็คือวันนี้เนี่ยวันที่สองมีนาเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็จะมีการไปเจรจากันรอบที่สองที่บริเวณชายแดนระหว่างโปแลนด์กับทางเบลารุส เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสัญญาณมันเริ่มออกมาดีขึ้นนะครับเริ่มมีพัฒนาการในแง่ของการหยุดยิงหรือในแง่ของเอ่อการถอนกำลังทหารออกของทางฝั่งรัสเซียเนี่ยถ้าเกิดภาพนี้เกิดขึ้นเนี่ย ผลที่ตามมาคือในฝั่งของยูโรโซนก็อาจจะทยอยลดการคว่ำบาตรลงนะครับแต่นี่คิดว่าคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าขอให้มีทิศทางที่ดีขึ้นน่ะน้ำมันก็น่าจะมีการอ่อนตัวลงมาได้รวมถึงสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่นกลุ่มพลังงานนะครับโดยเฉพาะพลังงานต้นน้ำนะซึ่งในตลาดเราก็คือปตท.สผ.นะครับ
ค่ะ
ให้ดูสถานการณ์นี้เป็นหลักเลยถ้าสถานการณ์ยิ่งแย่ยิ่งลากยาวน้ำมันจะสามารถลงทุนได้นานขึ้นนะครับแต่ถ้าสถานการณ์เริ่มพลิกกลับมาดีขึ้นเมื่อไหร่นะครับผมคิดว่าราคาน้ำมันน่าจะมีจังหวะอ่อนตัวลงแล้วก็หุ้นในกลุ่มพลังงานโดยเฉพาะพลังงานต้นน้ำน่าจะเกิดการ
อืม
take profit ส่วนกลุ่มที่ผมคิดว่ายังน่าสนใจระยะกลางยาวเนี่ยมองไปที่กลุ่มโรงกลั่นเป็นหลักเลยครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ สำหรับกลุ่มโรงกลั่นค่ะ ไทยออยล์ก็ยังคงเดินหน้าปรับตัวบวกอยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ กลยุทธ์การลงทุนของไทยออยล์เป็นยังไงบ้างคะในช่วงบ่ายค่ะ
ครับก็สำหรับในส่วนของกลุ่มโรงกลั่นจริงๆเราจะชอบสองตัวนะฮะก็คือไทยออยล์กับบางจากตัว
อืม
บี ซี พีนะครับต้องบอกว่าสาเหตุที่ทำให้เราชอบกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าน้ำมันขึ้นนะแน่นอนว่าพลังงานจะมีเรื่องของ stock gain นะกำไรกำไรจากตัวสต็อกน้ำมันจากราคาที่ขึ้นแต่ถ้าเกิดน้ำมันเริ่มปรับตัวลงมาสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเราต้องไปดู operation ของโรงกลั่นนะครับคือณปัจจุบันเนี่ยค่าการกลั่นเนี่ยยังถือว่าสูงมากนะครับหรือที่เราอธิบายง่ายๆคือ margin เวลาเอาน้ำมันดิบมากลั่นแล้วขายเป็นน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยมันค่อนข้างดีตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นที่มาว่าทำไมเราถึงมองว่าโรงกลั่นน่าสนใจแล้วก็คิดว่าน่าจะดีเนี่ยอย่างน้อยๆแหละผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงไตรมาสหนึ่งหรืออาจจะเป็นช่วงครึ่งปีแรกเลยด้วยซ้ำเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย ทั่วโลกก็ reopening กันหมดนะครับรวมถึงในประเทศบ้านเราด้วยที่อยู่ในเฟสของการ reopening ค่อนข้างเต็มตัวไม่ว่าจะเป็นในประเทศเองตอนนี้เนี่ยกลับมาเกือบจะปกติในแง่ของการเดินทางแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็เริ่มทยอยกลับมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เรื่องของมาตรการ Test and Go กลับมาใช้ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์แล้วแล้วก็ในระยะถัดไปเนี่ยคงจะได้เห็นในส่วนของการ
ค่ะ
ลดมาตรการในการคุมตรงนี้ออกไปเหมือนกันในแง่ของโควิดดังนั้นเนี่ย demand ของน้ำมันเจ็ตหรือน้ำมันเครื่องบินเนี่ยน่าจะทยอยฟื้นตัวขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูโดยภาพรวมเนี่ยอันนี้เป็นที่มาว่าทำไมธุรกิจโรงกลั่นถึงน่าสนใจแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆตลาดเนี่ยมีจังหวะพักๆลงมาแต่พลังงานวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากปตท.สผ.เนี่ยก็จะมีในส่วนของไทยออยล์นี่แหละที่ขยับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ราคาเป้าหมายต้องบอกว่ายังมี
ค่ะ
upside อีกพอสมควรเลยเราให้ราคาเป้าหมายอยู่หกสิบเจ็ดบาทนะครับแล้วก็คิดว่าด้วยโมเมนตัมกำไรที่ดีด้วย valuation ที่ยังไม่ได้แพงนะครับเพราะว่า พี อี ตอนนี้เนี่ยแค่ประมาณแปดเท่าแล้วก็ยังเทรดต่ำ book value อยู่เลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าท็อปเป็นตัวที่น่าสนใจฮะ
อืม ค่ะ ตอนนี้ถ้าจะต้องแบ่งพอร์ตกัน ถ้าเป็นพอร์ตแบบ active จริงๆ ก็ต้องมุ่งมาที่พลังงานกับโรงกลั่นนะคะ ถ้าจะอีกมุมหนึ่งสำหรับพอร์ต passive ในตอนนี้ ธนาคารพาณิชย์ที่ย่อตัวลงมาวันนี้ยังคงหนักอยู่เลยนะคะ ย่อประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังคงเข้าในกรุ๊ปของ passive ได้ไหมคะ
จริงๆโดยภาพรวมทั้งปีนะถ้ามองระยะกลางระยะยาวผมก็ยังมองว่ากลุ่มแบงก์ยังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะครับ
อืม
ราคาที่พักๆลงมาในช่วงนี้ผมคิดว่ามันทำให้ความน่าสนใจของแบงก์เนี่ยมีมากขึ้นเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
กลุ่มแบงก์เนี่ยจริงๆขึ้นมาต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงปีใหม่เป็นต้นมาแล้วก็มาพีคๆเลยเนี่ยช่วงประมาณกลางเดือนกุมภานะครับและหลายๆตัวเนี่ยขึ้นมาเร็วเกินไปจนในทางเทคนิคเนี่ยมันเรียกว่ามีสัญญาณ
ค่ะ
overbought อย่างค่อนข้างหนักพอสมควรดังนั้นเนี่ยการพักตัวระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรแล้วก็ถ้าตราบใดที่เศรษฐกิจในประเทศเรามีการฟื้นตัวนะครับโดยเฉพาะฝั่งของกำลังซื้อนะครับหรือว่าการบริโภคเนี่ยผมเชื่อว่าธนาคารน่าจะทยอยฟื้นตัวขึ้นได้ต่อเนื่องแล้วก็จุดเด่นของธนาคารจริงๆเนี่ยยังเป็นเรื่องของ valuation นะครับที่ยังที่ยังต่ำกว่าช่วงก่อนโควิดอยู่พอสมควรในแง่ของ price to book ratio นะครับถ้าเราลองดูกลุ่มอื่นๆจริงๆหลายกลุ่มเนี่ยขยับขึ้นมาจนไปเท่าก่อนโควิดหรือว่าเหนือโควิดไปละขณะที่กำไรอาจจะยังฟื้นตัวมาไม่เท่าส่วนแบงก์เองเนี่ยปีนี้แน่นอนว่ากำไรคงจะยังไม่เท่าปี สองพันสิบเก้า ที่ยังไม่มีโควิดแต่ว่าถ้าดูในแง่ของ price to book ratio เนี่ยผมว่ามีหลายตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็น K-Bank นะครับ ที ที บี นะฮะยังเทรดต่ำ
ค่ะ
book ค่อนข้างเยอะอย่าง ที ที บี ที่เป็นที่เป็นตัวที่เราชอบเนี่ยเทรดแค่ประมาณ
อืม
ศูนย์จุดหก เท่า book แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมี gap ให้เล่นอยู่อีกค่อนข้างเยอะเพราะว่าก่อนโควิดจริงๆแบงก์เนี่ยเทรดกันประมาณเกือบหนึ่งเท่า book นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มแบงก์คิดว่าจังหวะย่อๆลงมาเป็นจังหวะในการทยอยสะสมได้
ค่ะ ค่ะ คือนอกเหนือจากแบงก์ใหญ่นะคะสามแบงก์ทางฟินันเซียก็มองว่า K-Bank เนี่ยคงน่าสนใจแต่อีก ที ที บี เนี่ยนะคะไม่ค่อยได้คุยเกี่ยวกับแบงก์ตัวนี้เลยอยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณทางเทคนิคสำหรับ ที ที บี ในรอบนี้มองในตอนบ่ายยังไงดีคะ
ที ที บี เนี่ยผมมองว่าราคาโซนบริเวณแถวๆนี้นะฮะหนึ่งบาทสามสิบห้าไล่ไปถึงหนึ่งบาทสามสิบสองเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นโซนแนวรับหลักของเขานะครับที่ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยลงมาพักตัวแล้วก็สามารถมี technical rebound เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนท่านไหนที่สนใจกลุ่มแบงก์แล้วก็สนใจในตัวของ ที ที บี เนี่ยผมมองว่าจังหวะย่อๆลงมา หนึ่งจุดสามห้า หรือเต็มที่ของรอบนี้เลยเนี่ยหนึ่งบาทสามสิบสองเนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อที่ดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า ราคามีจังหวะปรับหลุดลงไปนะสมมุติว่าผิดทางปรับหลุดลงไปเนี่ยมันจะมีแนวรับอีกทีนึงเนี่ยอยู่ที่โซนบริเวณแถวๆหนึ่งบาทยี่สิบห้าถึงหนึ่งบาทยี่สิบผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ย ก็เป็นจังหวะในการซื้อเพิ่มนะครับผมคิดว่ากลุ่มแบงก์โดยเฉพาะ ที ที บี ที่เทรดแค่ ศูนย์จุดหก เท่า book เนี่ย ผมว่าไม่ได้น่ากลัวแล้วก็จริงๆไม่จริงๆผมไม่ได้มองเรื่อง
อืม
cut loss ในหัวเลยนะคือผมมองว่าลงมาเนี่ยแบ่งไม้ซื้อเอานะผมคิดว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของ
ค่ะ
ที ที บี นะครับ
ฟินันเซียได้ให้ target price ของ ที ที บี ไว้ยังไงบ้างคะ
ครับผมสำหรับราคาเป้าหมายปีนี้นะครับของ ที ที บี เราให้ไว้ที่หนึ่งบาทแปดสิบนะครับก็ถือว่ามีอัพไซด์อยู่ค่อนข้างพอสมควรเลยฮะ
อืม ค่ะก็ย่อมาสักประมาณหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ยังคงที่จะทยอยเก็บได้นะคะ โอเคค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณวีรวัฒน์มากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณวิรวัฒน์วิโรจน์โภคาค่ะจากบริษัทหลักทรัพย์ฟินเซียไซรัสนะคะตอนนี้ถ้าจะต้องแบ่งพอร์ตกันจริงๆพอร์ตที่ต้อง active ก็ต้องเป็นหุ้นกลุ่มพลังงานค่ะปตท.สผ. Core Business ของเขาอันนี้ชัดเจนนะคะว่ารายได้หลักมาจากการขายน้ำมัน และเห็นราคาน้ำมันที่ปรับตัวพุ่งขึ้นล่าสุดของราคาน้ำมันโลกเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเหรียญต่อบาร์เรลมันยิ่งเป็นบวกให้กับหุ้นปตท.สผ.แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนไม่อยากจะมาลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานแล้วขยับออกมานะคะเป็นกลุ่มโรงกลั่นตอนนี้กลุ่มโรงกลั่นโดยเฉพาะค่าการกลั่นที่อิงกับตลาดต่างประเทศเนี่ยยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้น seasonal ของเขาอยู่ในช่วงไตรมาสที่หนึ่งก็คือสามเดือนแรกของปีนี้นั่นหมายความว่าตัว top pick ของกลุ่มโรงกลั่นก็มีทั้งไทยออยล์นะคะกับบางจากหรือว่า บี ซี พี นั่นเองทีนี้ถ้าจะต้องกลับมาว่าเอาแล้วช่วงนี้เนี่ยหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่มันย่อตัวลงมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยน่ากลัวหรือไม่ไม่น่ากลัวค่ะการที่เราเห็นทิศทางของราคาหุ้นในกลุ่มแบงก์มีการปรับตัวร่วงลงกลายเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าทยอยแบ่งเป็นไม้นะคะอย่าเพิ่งทุ่มไปหมดเพราะว่าสถานการณ์ของรัสเซียยูเครนยังคงน่าจับตาอยู่แต่หลังจากนี้เนี่ยที่มีภาพของประธานเฟด ใช้นโยบายขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยนั่นหมายความว่ากลุ่มกลุ่มธนาคารพาณิชย์จะเป็นกลุ่มแรกที่นักลงทุนนะคะได้มีใส่เงินเข้าไปแล้วก็เพิ่มกลยุทธ์การลงทุนกับกลุ่มนี้ด้วยก็จะมีทั้ง K-Bank กับ ที ที บี นะคะอย่าง ที ที บี เนี่ยมองราคาเป้าหมายของทั้งปีนี้เอาไว้ที่หนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ค่ะ ทิปส์วางแผนทางการเงินต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยเราพูดถึงเทคนิคการเก็บเงิน หนึ่งแสน ภายใน สิบสอง เดือนแต่ถามว่าเก็บเงินในรอบนี้เนี่ยควรจะเอาไปไว้ที่ไหนนะคะก็เลยมาอิงเกี่ยวกับทิศทางของการไปฝากเงินซึ่งการไปฝากเงินเนี่ยเวลาเราไปฝากหรือว่าไปเปิดบัญชีนะคะเราจะรู้เลยว่า พนักงานแบงก์เนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลที่ครบ ส่วนหนึ่งเราก็ไม่ได้ถามเพราะเราก็ไม่ได้มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับรายละเอียดยิบย่อยของการไปฝากเงินหรือว่าการไปเปิดบัญชีทีนี้ค่ะมันเลยเป็นเรื่องว่ามันไม่ใช่ความลับนะคะแต่ว่าภาคธนาคารเองเนี่ยไม่ค่อยได้เปิดเผยตอนที่เราเนี่ยเซ็นเอกสารหรือว่าทำเรื่องที่อยู่เคาน์เตอร์นะคะ เรื่องแรกค่ะระวังเรื่องของดอกเบี้ยอย่าลืมนะคะไปเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยไปเปิดบัญชี book bank ของเราเนี่ย ต้องสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยด้วยว่าเป็นยังไงกันบ้างระหว่างปีเป็นอย่างไรถึงแม้ว่ามันจะเป็นดอกเบี้ยที่ไม่ได้สูงมากแต่อย่าลืมนะคะว่าสุดท้ายแล้วเรามีเงินเข้าออกต่อปีเนี่ยสิบสองเดือนมันต้องมีตัวดอกเบี้ยที่ระบุเอาไว้อย่างแน่ชัดว่าเราจะได้ดอกเบี้ยในระหว่างปีอย่างไร เราโดนค่าธรรมเนียมค่ะถ้าเงินฝากของเราเนี่ยเหลือน้อยเพราะฉะนั้นธนาคารพาณิชย์จะมีการตรวจเช็คตลอดถึง traffic แล้วก็เงินเข้าเงินออกเนี่ยอาจจะไม่ได้กระทบมากมายแต่ว่าถ้าเงินในบัญชีเนี่ยมีเหลือน้อยอันนี้ธนาคารจับตานะคะแล้วก็โดนค่าธรรมเนียมด้วยในช่วงสิ้นปี เงินในบัญชีค่ะจะโดนหักชำระหนี้ได้เสมออย่าลืมนะคะว่าเรามีเงินในบัญชีธนาคารสามารถเช็คเครดิตบูโรเราได้ทั้งหมดเช็คเงินเข้าเช็คเงินออกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีเหลือหรือว่าสิ่งที่มีเงินในบัญชีเนี่ยมันจะทำให้ธนาคารมองเป็นเป้าแรกในการจะหักชำระหนี้ค่ะ เปิดบัญชีที่ไหนอย่าลืมไปจัดการปิดบัญชีที่นั่นนะคะห้ามเปลี่ยนคนละสาขาแล้วก็มีการต่ออายุเงินฝากประจำเมื่อครบกำหนดอันนี้เป็นเรื่องของธนาคารแล้วก็ถอนเงินฝากประจำก่อนกำหนดอันนี้เสียประโยชน์นะคะรวมถึงสมุดเงินฝากเนี่ยใช้เป็นหลักประกันหนี้ไม่ได้ด้วยการเปิดบัญชีร่วมอันนี้มีข้อแตกต่างกันจะใช้ในกรณีที่เป็นแฟนกันสามีภรรยาหรือว่าเป็นพ่อลูกแม่ลูกกันนะคะก็ต้องดูเงื่อนไขให้ดีและการประกันเงินฝากก็ถือว่ามีเงื่อนไขอย่างสม่ำเสมอซึ่งก็ต้องตรวจสอบให้ดีจากภาคธนาคารพาณิชย์เป็นหลักด้วยนะคะวันนี้รายการเกาะกระแสหุ้นกับ เอ็น บี ที หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันพรุ่งนี้เวลาสี่นาฬิกาเป็นต้นไปสวัสดีค่ะ